สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวรพัฒน์สอนสะศรีโรจน์โสพลนะคะ ช่วง G Arvee สัญจรค่ะ วันนี้มาเยี่ยมลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้พร้อมอยู่พร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสำเภาพร้อมเพรียงค่ะ
ค่ะ ป้าสำเภาอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ ป้าสำเภาค่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ อ่า เขาว่าแปดสิบสองแล้วค่ะ
แปดสิบสองแล้วนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะทาน G Arvee กล่องนี้ค่ะ ป้าสำเภามีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนั้นก็รู้สึกก็จะเป็น ความดันสูงแล้วก็จะเริ่มจะเป็นเบาหวาน
อืม
แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นแต่ว่าจะเริ่มเริ่มเป็น
เริ่มจะเป็นละ
จ้ะ
นะคะ แล้วใครแนะนำให้ทาน G Arvee คะ
ก็ ยังไงอะคือวันนั้นมา แล้วก็คุณคุณการ
แนะนำ
อ่า
นะคะ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากป้าสำเภาทาน G Arvee ไปแล้วเนี่ย ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างที่ได้กับตัวเราเองเลยอะค่ะ เห็นผลเรื่องอะไรบ้าง
ก็เห็นผลเรื่องความดันกับเบาหวานมันหาย
อืม
คือไอ้ที่รู้ว่าหายเนี่ยคือไปต้องไปโรงพยาบาลตามนัด
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ก็บอกว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีละ
อ่า
ทั้งเบาหวานทั้งความดัน
อ่าไม่มีแล้ว
นะคะ
เออแต่เราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเรากินอะไร
ไม่บอกแต่เรารู้ว่าเออ
ไม่บอก ใช่
หมอบอกว่าไม่มีละ
อ่าหมอก็บอกไม่มีแล้ว
นะคะ แล้วความสดชื่นความแข็งแรงของร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันแบบยังไงอะก่อนก่อนเราก็ไม่ไม่อ่อนแอหรอกแต่ว่าก็ยังไม่แข็งแรงเท่ากับมาหลังจากกินแล้วเนี่ยเรา
อืม อืม
ก็เราก็ทานเอเอโดซีอยู่ประจำมาสี่ห้าปีแล้วมันก็แข็งแรงดีแต่ว่ามันก็ยังแบบยังไงยังไม่แข็งแรงเท่าเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ อืม เดี๋ยวนี้แข็งแรงกว่าเยอะ
อืม เออ
ที่บอกว่าแข็งแรงกว่าเยอะสอนเคยฟังป้าเล่าให้ฟังนะคะ
แข็งแรง อ่า
เมื่อกี้สอนตื่นเต้นมาก ที่บอกว่าเดินตรวจคนงานในสวนเป็นยังไงคะ
อ่าใช่ฮะ
เล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยค่ะ
ก็ตรวจคนงานก็แบบว่าไงวันเนี่ยเราก็เช้าก็จ่ายคนงานไปคนนี้ไปทำตรงนี้สามคนไปทำตรงนู้นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอเดี๋ยวพอเราเราสักสิบโมงหรือเก้าโมงกว่าๆเราก็จะเดินไปตามจุดที่คนงานทำงานเออแล้วเราก็เดินไปรอบๆที่เขาทำงานเพราะว่ายังไงอะคือมันกว้างเนาะ
อ่า เออ ค่ะ ค่ะ
การทำงานนะสวนมันกว้างมันยาวมาก
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเราก็เดินไปอย่างก็ว่าจุดแรกที่คนงานไปทำงานนี่เดินจากบ้านไปเนี่ยคอยจะถึงประมาณสองกิโลกว่านะ
อืม
อ่าแล้วก็เดินกลับมาอ่าถึงบ้านแล้วก็เลยบ้านไปอีกแล้วเราจะ เกือบครึ่งกิโลเออ
อืม
แล้วก็ไปข้างๆอีกเนี่ยมันก็แต่ละจุดละจุดมันก็ห่างกัน เป็นกิโลกิโลนะฮะคนงาน
แล้วไม่เหนื่อยเหรอคะ
ก็ ไม่เหนื่อย
อืม
ก็ปกติคือว่าตามธรรมดาแล้วมันจะต้องหอบเนาะคนแก่แต่ที่นี้ไม่หอบมันไม่เหนื่อยมันก็ไอเรื่องการว่ามีบางอะไรบางเนี่ยมันก็มีอะคนแก่แต่ไม่ไม่ถึงก็หอบก็เหนื่อยอย่างเงี้ยมันมันไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ใช่ อืม นี่คือสิ่งที่ป้าสำเภาประทับใจ
จ้ะ
จาก G Arvee
จ้ะ
แล้วก็เห็นบอกว่านอนหลับลึกมาก หลับสนิท
หลับ อ่า
นะ
คืนนั้นนะคือกินกล่องแรกนั่นกล่องแรกที่กินเนี่ยนะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็หลับไม่รู้สึกเลยตามธรรมดาก่อนก่อนนี้แหละอย่างก็ว่าพ่อใหญ่เขาไม่กินของข้างบ้านแต่เราจะรู้สึกตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่ใช่เบาเลยเพราะว่าพ่อใหญ่เขามา
ค่ะ พ่อใหญ่คือใคร
ช้าง <laughs> คือช้าง คือ
ช้าง
คือเขามากินต้นกล้วยจะได้ยินโซกซากโซกซากปั้วเปี้ยปั้วเปี้ยมันดังมาก
ดังมาก
อ่า
อยู่ข้างบ้านเลย
ข้างบ้านก็ห่างจาก ห่างจากไอ้เตียงที่เรานอนเนี่ยมันก็เพราะว่าเราก็นอนติด ติดฝาอย่างเงี้ยแล้วก็ห่างไปประมาณสักวางกว่าๆเองจากไอ้
ค่ะ ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลย
หลับสนิทเลย
จน อ่าจนแน่คนงานมาเรียก มาเรียก ถามว่าทำไมวะวันนี้เอ่อพอย้ายเข้ามาถึงนี่นี่ยังไม่รู้แกบอกไม่รู้อ่ะหลับซะไม่ตื่นเลยเออไม่รู้เลยกินกล้วยหมดไปตั้งหลายกอนะสามสี่กอนะยังไม่ได้ยินเลยอ่ะเออ
ไม่รู้ ค่ะ
เออ หลับจริงๆเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่เคยหลับอย่างนี้วันนี้หลับไม่ได้ยินตามธรรมดามากี่หนก็ได้ยิน
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้มาปีนี้ก็มาไปสิบปีแล้ว
เออ
เออเขามาเลยแหละแต่ที่นี่ที่คราวนี้ไม่ได้ยินเลยจริงๆไม่ได้ยินแม้แต่เสียงกุ๊บเกียบก็ไม่ได้ยินหลับเงียบกริบหลับดีแท้ๆมากินจะถึงหัวนอนแล้วเหลืออีกวากว่าๆก็จะถึงไอ้ฝาผนังที่
เงียบกริบ
ที่เรานอนอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ยิน
ค่ะ เลยเห็นบอกว่าตอนนี้ผิวลื่นตึงมาก
ค่ะผิวมันลื่นมาก่อน
โชว์โชว์ผิวหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะผิว
เอ๊ะเมื่อก่อนนี้พอลูบแล้วมันขยาคล้ายๆมันมีเกล็ดอะไรอย่างน่ะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมันลื่น
มันลื่น
อ่าลื่น
ลื่นตึงจากเมื่อก่อนเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเห็นว่าบาดมือเลย
อ่าเมื่อก่อนนี้ เออเมื่อก่อนนี้พอลูบแล้วมันขยาใช่ผิวอ่ะ
ค่ะ
ผิวมันขยาแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมัน
ลื่นตึง
ลื่นตึงไปเลยไม่ไม่มีไม่มีผิวแบบนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วหูก็ฟังชัดตาก็มองเห็น
ฮ่าตาก็รู้สึกว่าสว่างขึ้น
อืม
ความจริงตาเนี่ยเป็นเอนั่นนะเป็นต้อกระจกจนหมอจะให้ไปผ่าแล้วแต่ทีนี้ความที่ว่ามันต้องหยุดหลายวันเราก็เลยเออนั่นไปเรื่อยๆเลยว่าเออพอกินไอ้นี่ก็รู้สึกว่ามันก็สว่างดี
เออ สว่างขึ้น
อ่าสว่างขึ้นเออแต่ตามดาเราก็อ่านหนังสือได้นะแต่ว่าในที่สว่างหน่อยถ้ามืดนะก็แล้วไม่และไม่ไม่ไม่ดีไฟไม่สว่างแต่มากกว่าอ่านไม่เห็น
อืม ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแปดสิบสองแล้ว
แต่ เออ เพราะฉะนั้นก็เรา
นะคะ สุดยอดมาก ป้าทานมาทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะเนี่ย
แล้วเราสักสิบกว่ากล่องแล้วเนี่ย
สิบกว่ากล่องแล้วนะคะทานยังไงวันละกี่เม็ดคะ
ฮะ ฮะ สองเม็ดตอนเย็นอย่างเดียว
อืม
อืม
นี่ขนาดแค่วันละสองเม็ดนะคะยังเห็นผลลัพธ์แบบนี้
อ่าวันละสอง อ่า แล้วก็แบบยังไงคือที่เราไม่ทานเช้าเย็นก็เราทานสองเม็ดบางคนก็ทานเม็ดหนึ่งเช้าเย็นเราไม่เอาสองเม็ดเลยเย็น
นะคะสุดยอดมาก ทีเดียวเลย
เออแล้วมันก็แบบมันหลับที่อย่างที่ว่านี่นะ
ชอบเรื่องนอนหลับ
<laughs> ใช่
จนพ่อใหญ่มาแล้วไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
<laughs> ค่ะ
เออ
นะคะ
เออพอพ่อใหญ่เนี่ยเข้ามาเป็นสิบปีแล้วนะไม่ใช่มาคราวนี้แต่ทุกครั้งที่มาเราก็ได้ยินเพราะว่าก็มา มาแบบว่ายังไงไม่ใช่มาต้นกล้วยหัวนอนยังได้ยินเลยอ่ะพอเขาเดินนำทางอ่ะห่างตั้งแล้วเราตั้งเราเกือบสิบวาเนี่ยเราก็ยังได้ยินแม้แต่ก็เดินอย่างเดียวเราก็ได้ยินนะ
อืม ค่ะ อันนี้ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยมากินกล้วยจากสองสามกอยังไม่ได้ยินหลับ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายแล้ว
เนี่ย
น้องสอนอยากจะให้ป้าสำเภาฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
นะ
G Arvee ตัวนี้แหละ ให้ผู้ฟังทางบ้านหน่อย
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ่า ทีนี้ก็แบบว่ายังไงอะขอให้อ่าผู้ที่สูงอายุหรือไม่สูงอายุแต่ว่ามีสุขภาพไม่ค่อยจะดีเนี่ยก็ขอฝากว่าให้ทานตัวนี้เพราะว่ายาหลวงนั้นกินไม่หายหรอกไม่หายจริงๆนะความดันเบาหวานเนี่ยไม่หายคือได้แต่บรรเทาแต่ไม่หายแต่ว่าไอ้เจียววีตัวนี้นะกินแล้วหายเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไปถึง
อืม
พี่ๆน้องๆลูกหลานว่าถ้ามีโอกาสก็ให้กินเจียววีมันจะได้สุขภาพดีๆแข็งแรง
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะป้าสำเภา
ค่ะ
ค่ะวรพัฒน์สอนสาธิโรจน์โสพลนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ป้าสำเภามากๆค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ วันนี้น้องสอนแล้วก็ป้าสำเภาลาทุกท่านไปแล้วค่ะ โอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ